คือผมเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อม
ครับ
มาประมาณ4 ปีมาแล้ว เวลาเดินเนี่ยมันจะเจ็บที่สะโพกด้านขวาของผม หลายคนคงเคยเห็นผมเดินกระเพก
อืม ครับ
หรือว่าบางครั้งก็ใช้ไม้เท้า2 อัน การใช้ไม้เท้า2 อันช่วยเดินเนี่ยนอกจากทำให้เรา มีความมั่นใจในการเดินแล้วเนี่ยมันลดน้ำหนักที่กดลงที่สะโพกและขา ถึง 20-25% มันก็จะเดินได้สบายขึ้น
อืม ครับ
คุณหมอก็แนะนำว่าอาจจะต้องผ่าตัด แต่ผมก็รอไปเรื่อยๆ แล้วก็ทุกคนก็กลัวการผ่าตัดใหญ่ ทุกคนก็จะต้องรู้สึกว่ามันมีทางเลือกทางอื่นไหม ในที่สุดผมก็พยายามไปปรึกษาแพทย์ทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า กระดูกเนี่ยเหมือนพระราชา แต่กล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนพระราชินี
อืม
ถ้ากระดูกแข็งไม่มีปัญหาเรื่องข้อสะโพก ก็สุดยอด แต่ถ้ากระดูกมีปัญหาข้อสะโพกเสื่อม ก็ต้องใช้พระราชินีช่วยให้แข็ง ก็คือต้องฟิตกล้ามเนื้อให้แข็งเข้าไว้ กล้ามเนื้อจะได้รับน้ำหนักเวลาเราเดิน การเวลาผ่านมา ผมก็ มานั่งคิดอยู่ว่า อายุผมก็มากขึ้นทุกที ที่ตรงไหนเนี่ยมันน่าจะพอดี
อืม
เพราะว่าถ้าอายุมากขึ้น ไอ้ข้อสะโพกเทียม ที่ทำจากเซรามิกทำจาก เขาเรียกไทเทเนียมเหล็กไทเทเนียมเนี่ยนะครับ
ครับ
มันคงอยู่ได้สัก20 ปี ถ้าผมไม่ต้องผ่าเลยได้ไหม อันนั้นคือคำถามแรกก่อน
อ่า
แต่ ผมก็ดูแล้วคุณภาพชีวิต ก็คงจะตกลง และ การเดินเหินการไปไหนมาไหนก็จะน้อยลง
อืม
ก็อาจจะทำให้ผมขี้เกียจเดินมากขึ้น ขี้เกียจทำกิจกรรมมากขึ้น ขี้เกียจไปไหนมาไหนมากขึ้น กล้ามเนื้อก็จะยิ่งเสื่อมโทรม แข็งแรงความแข็งแรงก็จะเริ่มน้อยลง มันก็เป็นปัจจัยลบในการที่ผมไม่ไปผ่าตัด
ครับ ครับ
แต่ถ้าผมจะผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพก แล้วไปทำอายุ 80 โอ้ ผมก็ใช้ได้ข้อสะโพกนิดเดียว
อืม
และอีตอนนั้นถ้ากล้ามเนื้อผมหย่อนยาน ผมจะไปผ่าตัดข้อสะโพก ตอนนั้นมันจะเหมาะไหม ผมก็เลยนั่งคิดว่าตรงไหนคือออปติมัม
อืม
คุณอย่าหาว่าผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะ
<laughs> แหมอดไม่ได้ฟังแล้วเหมือนกำลังฟังเลคเชอร์อยู่
นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะต้องคิดว่าตรงไหนที่มันเหมาะสมที่สุดที่เราจะใช้ร่างกายในชีวิตของเราที่มีอยู่อย่างจำกัด
ครับ ครับ
ผมก็คิดว่าค่าเฉลี่ยของคนเนี่ย คนไทยปัจจุบันนี้ก็เสียชีวิตผู้ชายก็ประมาณ 75 ผู้หญิงก็จะประมาณ 79-80 และเดี๋ยวนี้ก็สุขภาพดีขึ้น
อืม ครับ
ผมอาจจะเกินค่าเฉลี่ยก็อาจจะสัก 5 เพราะฉะนั้น10 ปีนี้คุ้มไหมไม่ใช่คุ้มเรื่องเงิน
ครับ
แต่คุ้มไหมที่ผมจะเจ็บตัวตอนนี้เพื่อที่จะเดิน ได้ดีขึ้นได้ออกกำลังกายมากขึ้นเดินมากขึ้น
อืม
ก็นั่งคำนวณแล้วมันจะเจ็บตัวเนี่ยมันจะเจ็บตัวนานเท่าไหร่
อืม
กว่าจะเดินได้ ก็ไปศึกษาหาความรู้ทั้งดูจาก อินเทอร์เน็ตดูจากหนังสือของโรงพยาบาลหาความรู้ทั้งหลาย
ครับ
หลังจากที่หาความรู้ทั้งหลายแล้วเนี่ย ก็เลยตัดสินใจเพราะว่าไปพบคุณหมอ คือศาสตราจารย์นายแพทย์กีรติเจริญชนวณิช ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญหลายคนกระซิบกับผมว่ามือหนึ่งของประเทศไทย ในเรื่องของการผ่าตัดข้อสะโพกเสื่อม
อืม
หรือ หัวเข่าเสื่อม ท่านจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญที่สุดอยู่ที่ศิริราช บังเอิญผมไปประชุมกับคุณหมอกีรติ ในเรื่องอื่น
ครับ
คุณหมอกีรติเป็นคนที่ดูแล เรื่องข้อสะโพกผมมาตลอด วันหนึ่งคุณหมอกีรติก็บอกว่า อาจารย์ผมแนะนำให้อาจารย์ผ่าจริงๆ
อืม
highly recommend ไม่ใช่ must ถ้าอาจารย์ผ่าแล้วเนี่ยสุขภาพน่าจะดีขึ้น แล้วที่ผมแนะนำอาจารย์เนี่ย ขอแนะนำด้วยความรัก
ครับ
ไม่ใช่แนะนำเพราะอยากจะผ่า ผม จับมือเลยบอกตกลงครับ
<chuckles>
คือผมก็นั่งคิดแล้วก็ศึกษาทั้งหลายเรียบร้อย
อาจารย์โดนคุณหมอ convince นี่สักกี่ครั้งครับหรือว่าครั้งเดียวก็ไปเลย
<laughs> ประมาณ 3-4 ครั้ง
<chuckles> ฮะ
แต่ว่าเมื่อผมศึกษาได้พร้อมและเจอคำว่า
ครับ อืม
ผมแนะนำให้ผ่าด้วยความรัก
อืม
แสดงว่ามันจริงใจมันเป็นเรื่องของมนุษย์เชื่อมโยงมนุษย์กับมนุษย์ด้วยหัวใจ
ครับ อืมอืม ครับ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเขาเอาหัวใจเขามาใส่แทนผมแล้วนี่หว่า
อืม
ถ้าอย่างนี้ผมก็ น่าจะวางใจได้ไม่ใช่เขาอยากผ่าเพราะเขาอยากจะผ่า
อืม
อันนั้นก็เป็นการประเมินขั้นสุดท้ายก็ตัดสินใจ
ครับ
คุณหมอนัดเลยว่าอีก2 เดือนข้างหน้ามาผ่า ก็มาเจอผ่าวันที่24 มิถุนา
ครับ
วันเปลี่ยนแปลงการปกครองผมก็เลยเปลี่ยนแปลงข้อสะโพกผมในวันที่24
อืม
มิถุนา
แหมเป็นวันที่พอเหมาะพอสมเลยนะอาจารย์
แล้วก็บังเอิญอีก
<chuckles> ครับ
เขาจะนัดชุมนุมใหญ่วันที่28ผมผ่าตัด24
อ่า
28ก็ไปไม่ได้ก็เสียดายที่ไม่ได้ไปเข้าร่วมกับประชาชนในการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวันที่28ที่ผ่านมา
อืม ครับ